สวัสดีครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ
สวัสดีครับ ผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ ผมพิซซ่านาย Official ครับ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะ
วันนี้ผมจะพาพี่ๆเนี่ย กลับมาศพรายญาติกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะรอบที่แล้วนี่คือแบบตกใจมากเลยอะ
ครับผม ครับ
นะวันนี้มาแก้มือนะครับ รอบนี้เรามากันสี่คนเลยอะ
ก็ รอบที่แล้ววิ่งอ่ะ คือแบบยังคาใจอยู่อยากจะกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปกันเลยนะครับก่อนอื่นผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสี่ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลย
ครับผม
ไปเพื่อน
ไป
นี่เลยนะครับ
สถานที่นะอันนี้นะ
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสี่ด้วยนะครับเออ
เป็นที่มาหาเห็ดกันแล้วนะ ที่เนี่ยเบิร์ดเป็นที่เห็ดเลยนะเพื่อน
อืม
เมื่อก่อนเข้ามากันไง
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เคยมา
ใช่ใช่เมื่อก่อนเขามาหากันเยอะไงตั้งแต่
พี่พิซซ่า
อืม
เขาฝังศพตรงป่าฝั่งโน้นเนี่ยคือไม่มีใครกล้ามา
อืม รอรอกันด้วยนะ
เอ้ยมาด้วยกันดิ
จะช้าดิ เอ้ยแต่
อ๋อตั้งแต่มีคนมาฝังศพถึงไม่มีเห็ดไม่มีคนมาหาเห็ดเลย
ใช่จะเห็ดเยอะบอกเลย
อ๋อไม่น่าล่ะทำไมถึงรกจัง
ไม่มีใครกล้ามาแล้วก็มีแค่เรานั่นแหละ
อืม
แต่ระวังงูนะเบิร์ต
ครับ
อืม
เรามาคลิปที่แล้วเจองูด้วย งูเยอะที่นี่งูเยอะงูอะไรไม่รู้
งูอะไรวะ
ไม่รู้งูอะไรไม่รู้
มีเจ้าที่เปล่า
หึตัวเล็ก
ไม่รู้ ไม่ตาย
นอนอยู่บนกิ่งไม้เล็ก
อ้าวมีเจ้าที่ไง
เนี่ยอุ๊ยบรรยากาศ
มีคนหนุ่มอื้อหือป่านี้โคตรรกเลยนะไม่น่าล่ะทำไมไม่มีคนมา มีคนฝังศพนี่เอง
ใช่ใช่มันหลอนเนี่ยมันหลอนที่ไหนที่ไหนเนี่ยหลอน
ทางไหนวะเพื่อน
หามาเลย
จะความไม่จบฟังอยู่เลย
ๆ ใช่พี่ เมื่อก่อนไม่มีนะเขามาฟังศพได้หลายปีแล้วเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่เนี่ยเห็ดเยอะมาก
แล้ว
อืมต้องบอกพี่ๆเลยนะครับ ว่าในป่านี้คือแบบรกมากเลยนะ
อื้อหือรกจริงอะพี่พี่
ใครกรีดวะ
ฮะ
ฮะ
ใครกรีดวะ
มึงได้ยินเสียงกรี๊ดเหรอ
ได้ยินเหรอ
เออ
เฮ้ย
อะไร
แดงบอกได้ยินเสียงกรี๊ดอะพี่
น่าข้างในป่านู่นน่ะกูได้ยิน
เฮ้ย
หูกูฝาดปะวะ
เอ้ย ได้ยินได้ยิน
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้
เอาจริง
จริงพี่
ตามดู
เมื่อกี้ได้ยินอยู่เหมือนกันเพื่อน
โห เพิ่งจะเข้ามาเองนะ
ใช่ไหมเออกูไม่ได้หูฝาดแล้วงั้นอะ
ตามดู
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
อะไรวะ
อะไร
อะไร อะไรวะน่ะ
อะไร
ใช่ไหม
ไหน
เหรอตากูฝาดวะเมื่อกี้กูเจอเหมือนมีคนเดินผ่านตรงนั้นอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ใช่ป่าวะ
อะไรวะ
โคตรไวเลยพุบไปเลย
กูระแวงหมดแล้วเพื่อน
หรือว่าตาฝาดวะ
ไม่รู้ดิ แล้วดูป่าดิพี่
โอ้โหป่าหนามป่าไผ่ป่ารกมากเลยอ่ะ
ทึบเหลือเกินนะ
เดี๋ยวนะมันมีเครื่องหมายอะไรบ้าง
ไหนพี่
ฝังไว้ที่บอก
โดนน้ำซัดไปแล้วอะดิพี่
มันโดนน้ำซัดไปแล้วพี่
น้ำซัดเป็นร่องหมดแล้ว
ต้องหาดูกระดูกอะเผื่อมีกระดูกโผล่ขึ้นมา
เออ
อืม
น่าจะโคตรหลอนอะ
ให้ผมมาคนเดียวผมก็ไม่กล้ามานะ
กดย้ายญาตินะครับ
เนี่ยดูดิเมื่อก่อนเราขุดเห็ดเยอะนะเว้ยคิดถึงอะ
อืมใช่
เห็ดยังไม่ขึ้นนะครับพี่ถ้าเห็ดขึ้นผมจะมาหาเห็ดตรงนี้ ลองดูสักหน่อยนะครับ
ว่าจะเจอความหลอนไหมนะ
ใช่ป่ะจะเจอความหลอนแล้วก็เห็ดเปล่านะ
ไม่ใช่เจอทั้งเห็ดเจอทั้งผีนะ
ต้นไม้ไม่ไหวไม่ตีเลยเฮ้ย
โอ้แต่ผีกูว่าเจอแน่ว่ะสถานที่อย่างเงี้ย มันน่ากลัวและหลอนมากเลยนะ
ไปพี่ มาเร็วอึ๊บ
อะไรวะ
อะไร
อะไรพี่
อะไรพี่ต้า
เมื่อกี้เห็นเงาอะไรวะข้างต้นไม้เฮ้ย
ตรงไหนอีกอะพี่
แวบๆ
พี่เจอเหรอ
ใช่เปล่าพี่ พี่อย่าทักมั่วนะ
ตาฝาดหรือเปล่าไม่แน่ใจหันหลังมาแป๊บพอดี อืมตาฝาดแล้วมั้ง
ไปพี่
เอ้ยเจอหลายคนแล้วไม่น่าจะฝาดแล้วมั้ง
คิดบวกไปก่อนนะ ตอนนี้อย่าเพิ่งอะไรนะอุ๊ย
เราก็ต้องมองเป็นวิทยาศาสตร์ไว้ด้วยนะ
เฮ้ย
อยู่อะไรวะ
อะไรวิ่งวะ
อันไหนอีก
เมื่อกี้ไม่ได้มาปุ๊บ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 
ได้ยินอยู่
ได้ยินไหม
อ่า
สัตว์ป่าเปล่า
นกบินหรือว่าอะไรวิ่งเปล่าวะ
อ่า เสียงวูบวูบ
ไม่
นกบินป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปดู
แต่ถ้านกบินมันก็ต้องชนอะไรบ้างแหละเพราะมันมืดแล้วอ่ะ
อืมมีพวกอ่ะ
มาขนาดนี้ตามดู
เออ มีปลวกด้วยตรงเนี้ย
หมดเหมือนกันเลยอย่างนี้แหละนายเบส
ใช่ใช่เพราะเราจำได้จะเราจะเจอปลวกด้วย
นี่ใช่ไหม
ใช่
มีจอมปลวกด้วยใช่ไหม
กูเข้ามาที่นี่ที่
ใช่พี่
โอ้โหจอมปลวก
ไรอากาศก็เย็นทำไมเหงื่อกูแตกทุกทีเลยวะเพื่อน
ไม่รู้อะแต่ตอนนี้รู้สึก มันเย็นและเยือกยังไงไม่รู้อะเพื่อน
ใช่หรอ
เออเหงื่อไม่ออกสักเม็ดเลยตอนเนี้ยกลัว
นี่ขนาด ขนาดลมไม่พัดนะ
อืมอากาศเย็น
ลมไม่พัดแต่เหงื่อเย็นมาก
อากาศเย็นนะพี่ตรงนี้
เจี๊ยบดีไหม
ตรงนี้คล้ายๆหลุมศพเลยอะแต่ไม่น่าจะใช่มั้ง
มันเป็นรอยอะไรแดง
รอยคุณเห็ดเก่ามั้ง
อืมน่าจะเป็นรอยคนเห็ดเก่า
อืม
แต่คล้ายนะ
หาเรื่องเฮ้ย
เฮ้ย
หมาหอน
อะไรวะ
เฮ้ย
หมาที่ไหนเล่าคน
เหรอ
เสียงอะไรวะ
เสียงกรี๊ดเหรอ
มีทั้งเสียงสัตว์ป่าทั้งเสียง
ตุ๊กแกทั้งเสียงกรี๊ด
สารพัดเสียงเลยอะ
ใจไม่นิ่งนี่มาคนเดียวนี่วิ่งป่าแตกแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร ถ้ามันปีนกอไผ่นี่ ไม่มีลมด้วยนะ ไม่มีลมเพื่อน
อะไร
เสียงกอไผ่
ไม่มีลมนะ
มันจะปีนบ้าได้ไง ถ้าเป็นคนกอไผ่มีแต่หนาม
นั่นน่ะดิ
หึ
ยอดมนุษย์หรือเปล่า
ไม่ใช่ก็มั้ง
น่ะน่ะ
เสียงอะไรวะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร อะไรเพื่อน
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
เสียงอะไรอีกแล้ววะ
ลมเป่า
กอไผ่แม่งสั่นทุกกอแต่ว่าไม่มีใบไม้สั่น
ไม่มีลมเลยนะเบิร์ตเฮ้ย
ใบไม้ไม่ไหวจริงแต่กอไผ่เขยา
ตัวอะไรวะ
ได้ยินเสียงร้องไหม
ที่ลกมากอะคือว่าเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ อดคิดไม่ได้จริงๆอะเพื่อน
อืม
หาย
ฮะ
โคตรวังเวงชิบหาย
ไปทางไหนวะเพื่อน
ตามตาม
มาพี่ทางแล้ว
ไปทางนั้นเหรอ
เออ ตามเบิร์ตเอ้ย ตามแดงไปอะ
ใช่ไหมเพื่อน
กูมาพี่ทางแล้วเพื่อนทางนั้น
ใครเป็นผู้รู้พานำ
นะ
เขาไม่รู้ทางไง
คือวันนั้นสับเปลือพากูมาดูศพไง
อ๋อ
อืมส่วนสับเปลือทางหมู่บ้านกูเนี่ย
เขามาทำอะไรมาเก็บกระดูกเหรอ
จะเปิดให้มากเลย
ไม่ใช่เขาพากูมาดูศพไง
ใช่พี่
อ๋อเห็นเราชอบล่าผีเลยพามาดู
ผม ใช่ใช่ใช่
เขา อ๋อ แต่ว่าเขาเป็นคนเลี้ยงแล้วก็มาปล่อยให้เราวะ
ไม่รู้นะ แต่ว่าศพเนี่ยไม่มีญาติพี่น้องอะไรเลย
ทางไหนวะเพื่อน
เขาฝังเอาไว้กลางป่าอยู่
แบบพี่น้องไม่เอาอะไรเงี้ย
โดนฆาตกรรมหรือเปล่า
ไม่มีพี่น้องไม่มีญาติ
ไม่มีญาติพี่น้องอะ
อาแดง
อะไรนะครับพี่
ฮะ
โดนฆาตกรรมหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่มัน
ตายธรรมชาติ
ไปตายไปอะแต่ว่าเขาไม่มีญาติอะพี่
อ๋อ
ตายแบบไม่มีญาติอะครับ
ฝังไว้ในป่าอะไรเงี้ย
ไหนวะ
ก็เยอะนะครับ
หนามเยอะนะพี่ ต้องระวังด้วย
ตรงไหนวะเพื่อน
เดี๋ยวเราหาดูกระดูกกันไหมล่ะ
เออลองหาดู
เหมือนมีกระดูกที่น้ำซัดลงด้านล่างอะเนาะ
มาเลยพี่โอ้
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย ทางรอด้วยนะ
ลองเลยดิ
รอกันด้วยนะ
ถึงยังแดง
เฮ้ยเป็นไรเพื่อน
เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรวะ
ไหน
ไม่ไม่ได้ยินเสียง
เสียงไหนเพื่อน
ในป่า
อย่ามั่วดิ
พี่ก็ได้ยิน
ได้ยินอยู่นะ
ฮะฮะ
นกร้อง ไม่รู้ ไปพี่มานี่มานี่รวมตัวกันก่อน
เดี๋ยวเขาล้าง
โอ้ย
เสียงใครวะ
เฮ้ย
เนี่ยนะ
เฮ้ย
อะไร
นกนก
ตรงนี้แหละเว้ย
ตรงนี้เหรอ
เขาฝังไว้อะเออแถวๆนี้แหละ
เออบริเวณเนี้ยแหละ
เออ
เงียบก่อนดิเพื่อนได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งว่ะน่ะ
ในป่าวะ
เสียงดังในป่า อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้ คิดบอกไว้ก่อนก็ดีนะ
มาดูศพก่อนเผื่อมีกระดูกแถวๆนี้แหละเพื่อน
อ๋อใช่ใช่
กระดูกไม่
เห็นบาร่องเมื่อก่อนจะเป็นร่องเงี้ย
ดูดีๆเฮ้ยอย่าไปเหยียบ
เดี๋ยวเหยียบลงไปปุ๊บ
เห็นเขากระดูกเขานะ
เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เป็นร่องใหญ่เมื่อก่อนเขาจะชอบฝังไว้ตรงนี้
หอย
ฝังไว้ตรงนี้ศพนี่
มาตามถึงบ้านแล้วมันเทิงแล้ววะ
สับเปลือมาบอกกูนะ
อืม
แต่ว่ามันหลายปีแล้วไง
ครับ
มันก็เลยดูดิสิพี่โดนน้ำซัดอะไรซัดไปก็
ใช่เพราะว่าน้ำป่ามาก็ไม่ใช่แบบ
บริเวณ
แรงนะ
เบาๆใช่
นี้เหรอ
หาอะไรนะพี่
บริเวณนี้เหรอ
ใช่ครับบริเวณนี้เลย
เดี๋ยวเราหาดูกระดูกไหมล่ะเพื่อน
อ๋อโอเคเพื่อน
เผื่อมีแบบแถวๆนี้ไง
เออเหมือนจะโดนน้ำซัดไปนะกบหลุมหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
เสียงอะไร
เสียงเดินดิ
เฮ้ยสัตว์ป่าหรือเปล่าตุ๊กแก เจอไหมเพื่อน
เออ
เสียงอะไรวะ
ไม่เจอเพื่อน
เสียงอะไรวะ
มันก็หลายปีแล้วอะเนาะ
ต้องมาดูตอนเช้าอ่ะ
ตอนเช้าเออ น่าจะหาง่ายกว่า
เรื่องเลยไปหมดแล้ววะ
เสียงอะไรอ่ะ
มีเสียงเดิน
เสียงอะไรวะ
มันมีเสียงเดินด้วยนะพี่พี่
อ่าอันนี้น่าจะเป็นกิ้งกือนะกิ้งกือ
เจอไหมแดง ฮะ
กิ้ง
กิ้งกือหรือว่าอะไร ลาก
กิ้งกือ
กิ้งกือใช่ไหม
อืม
เหงื่อแตกเลย
ลืมกูเลย
เดี๋ยวเราหาดูกระดูกกันดิ
เออ
เจอนะ
เผื่อเจอ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ได้ยินเสียงเดินว่ะ
ใช่เหรอ
ได้ยินเสียง
ลองปิดไฟฟังดูดีๆไหม ถ้าเป็นสัตว์เนี่ย ถ้าเปิดปุ๊บวิ่งอ่ะ
เออ
ลองปิดดูไหม
เออ
ลองปิดดูดิพี่ซ่า ลองปิดไฟนั่งซุ่มดูดิ
นะ อย่าขยับเขยื้อนอยู่เนี่ยแหละ ใช่ ตอนนี้มันมืดสนิทแล้วนะครับพี่พี่
ลองเปิดไฟดูไหมเพื่อน ลองเปิดไฟดูไหม
แต่ไม่มีตัวอะไรว่ะ
พอปิดไฟก็เงียบนะ
เออ
ฮะ
ไปหากระดูกกันต่อดีกว่าเพื่อน
เออ
เฮ้ยไอ้เบิร์ดใครวะ
เฮ้ย
ใครวะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยส่ง
ใครแดง
ไม่รู้ ลง
เฮ้ยเฮ้ยชาวบ้านแถวนี้เปล่าวะ
พี่ ป้า
ป้าเหรอลุง
ไม่รู้ ผมยาวเหยียดเลย
พี่ผมซูมให้ดูเลยนะ เดินเดินไปนู่นแล้วพี่
เฮ้ย
เดินหายไปเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้กูเจองูตรงนี้ด้วย
ไม่กล้าเดินไป
ไหน
นู่นนู่นนู่นเดินไปแล้ว
เดินเดินไปนู่นแล้วนะ
เฮ้ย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 
ไหนไหนไหน
ไอ้เบิร์ด
นู่นไงเดินไปนู่นแล้ว
ป่ารกเลยมันเข้าไปได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ยป่ารกขนาดนี้เดินไปยังไงวะ
ไปดูกันไหมล่ะ
ไม่ใช่คนแน่
เฮ้ยขนาดเรามีไฟยังเดินลำบากเลยเฮ้ย
เออ
ไปดูดิเพื่อน เจอขนาดนี้แล้ว
ไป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 
ไอเบสมึงระวังงูนะตรงเนี้ยกูเจองู
เบนงูเขียวหางไหมนะเว้ย
นี่ไง
ไหน
นี่ไง
มาทีไรเจอทุกทีเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
เดี๋ยวงูเอาไว้ก่อน
เออ
มึงมึงหลบหลบหลบเลี้ยงหลบหลบเลียกไว้หน่อย ไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ดีกว่า
มาทางนี้ดิ มานี่ มานี่
ร่างหรือวิญญาณวะ
ไม่ฟัง
ระวังงูนะ
โอ้พี่นะ
อันนี้ก็ได้นะพี่โล่งจงดิ
งูเขียวหางไหมนะครับนะ
ทางไหนวะเพื่อน
อันนี้ทางนี้ขึ้นมา
อือหือ
มีงูอะดิ
ไปทางไหนก็ต้องไปเดิน
ตัวเล็กกระตีเดียวแต่กัดนี่บอกเลย
กระโดดเลย
อุ้ยอุ้ย
เชี่ยกลัวงูอย่างเดียวตอนนี้ เมื่อกี้ โอ้โหรถขนาดนี้เดินได้ไงวะ
ไหน
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โหมึงเดินได้ไงวะ
เฮ้ย
ขนาดใช้ไฟนั่นยังเดินลำบากเลยพี่
เมื่อกี้มันเดินทะลุนี่ไปเลยใช่ไหม
เมื่อกี้เจออยู่ตรงนี้นะครับ
หายไปไหน
ถ้ามึงเป็นคนก็งูไม่กลัวเลยเหรอ
ไปดูดิ เออดิ ไม่กลัวงูเลยเหรอ
ตาม ตาม
เอาดิพี่ซ่าไป
ไปดิพี่
ไปผมก็กลัวงูอย่างเดียวแหละงูเยอะชิบหายเลยทีเนี้ย
มันอะไร
ผมบอกนัดตรงนี้เลยนะงูเยอะมาก
เจองูทีระแวงเลยนะพี่
มันอะไร โอ้โห ทั้งงูทั้งหนาม
โลกขนาดนี้เขาเดินได้ไงวะ ไฟก็ไม่มี
กูทั้งสัตว์มีพิษ หนามก็เต็มเลย
ว่าไหมเพื่อน
มาได้ไงวะว่าไม่ใช่คนละมั้ง
ไม่รู้
ระวังนะพี่
ทางนี้เปล่าวะเออเมื่อกี้เดินไปทางนี้แหละ
มาเลยพี่ อย่าเดินแยกกัน เอาไงดีเบิร์ดแดง
ถ้าไปทางนี้ก็กลัวเดินไปป่าลึกเกินแต่ถ้าไปกันปานกลางก็ข้างหน้าเนี่ยกลัวงูเพราะว่าตรงเนี้ยได้ยินข่าวชาวบ้านบอกงูเยอะ
พี่พิซะมานี่แล้ว
โอ้ยป่าแถบนี้งูงูเยอะ
งูเยอะจริง
งูเยอะหมดเลยใช่ไหม
นะคลิปแรกเราก็เจองูเหมือนกันนะ
ถ้าไปตรงเนี้ยป่าโคตรเลิกอะเดินไปเนี่ยแหวกไม่ได้แน่นอนดูสภาพป่าก็รู้
อะไรพี่
ไปทางไหนก็ไปดิ
เอาดีวะ
พี่ไม่ใช่คนพื้นที่อะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ผมนะเป็นคนพื้นที่นี้ ผมก็พอรู้ทางอยู่
ไป
อืม
แต่เราจะไม่เข้าลึกมาก เพราะว่าตอนคืนอย่างเงี้ย มันสามารถหลงที่หลงทางกันได้นะ
ครับ
ใช่
เพราะว่าผมงงตอนคืน ผมเป็นคนที่งงมาก
ครับ
เดี๋ยวยังไงเรามาทางนี้กันดีกว่าไปดูตามหาดู
ไหน
อ๋อทางนี้คือเดินตัดห้วยใช่ไหม
สักแป๊บนึง ใช่เพื่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไป ไปทางไหนก็ไป
ไปไปพี่มา
พี่เขียวหลัง
แดงนำเลยเพื่อนขอเองเป็นคนพื้นที่ด้วยนะ
โอเคไอ้เบิร์ด
อะไร
ใครนั่นอ่ะ
ไหน
ใช่เปล่า
เออ
อะไร
พิซซ่าดูดิ
เออว่ะ
คนหรือผีวะ
เฮ้ย
เดินขาเป๋วะ
มันเป็นไรอ่ะ เดินกระเพกกระเพก
ฮะ
เดินกระเพกกระเพก
คนหลงป่าเปล่าวะ
เฮ้ยแต่เดินกระเพกไม่น่าจะใช่ว่ะ
เงาก็ไม่มี
เออ
เออ พี่พี่ดูที่มีเงาไหมครับ ไปไหนละ
ตามไปดูไหมล่ะเผื่อช่วยเขาได้
ไปดิ
ไปไหนวะ
เผื่อช่วยเขาได้
ตามดิเฮ้ย
ถ้าเป็นคนก็จะได้ช่วยออกจากป่าไง
ไปไป
กูไม่ใช่คนละมั้ง
แต่ว่ากลัวไม่ใช่คนเหมือนที่ต้าพูดเพราะว่าเมื่อกี้ส่องไปไม่มีเงาเลย
เออ พี่ช่วยดูหน่อยมีเงาไหม แต่ผมดูเหมือนไม่มีเงาเลยนะ
เมื่อกี้เดินไปทางไหนอะเดินไปด้านนี้หรือเปล่าด้านนี้แบบเพื่อน เมื่อกี้เห็นเดินออกไปด้านนี้นะ ระวังงูด้วยนะ
ลุกไป
เมื่อกี้เห็นเหมือนเดินไปทางนี้นะเพื่อน
ไม่
โอ้โหรกขนาดนี้ แกเดินไงวะ
เฮ้ยมันเดินได้ไงวะ
ไม่มีไฟฉายอ่ะ
โอ๊ย ทางตันเหรอ
เออแล้วหายไปไหนอ่ะ
เออ
ทางตันนะเพื่อน
หึต้นไม้มีบ่วะจะไววันนั้น
ไวจริง
ไม่ใช่คนละมั้ง
คนละผีวะ
หึ
แล้วเมื่อกี้กูเจอแสงอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหน
ตรงไหน
แถวๆนี้แหละขาวขาว
แสงสีอะไรเพื่อน
แสงอะไรอีกอะ
ขาวเขียวขาวอ่ะ
ฮะฮะ
เป็นจุดเดียวอ่ะลอย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรเดินเพื่อน
ฮะ
มีเสียงเดิน
โอ้โหเสียวข้างหลังว่ากู
ลองเดินไปดูนี่ดีกว่าเพราะว่าทางนี้เตียนสุดละ
วันนี้เหงือแตกเหงือแตนเลย
ใช่เหรอ
ฮะ
เอาไงดีอ่ะ
กลัวเข้าป่าลึกอะดิ
เออ เดินกลับไปล่ะ
อืม
เราเดินไปทางนี้ใช่ไหม
มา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 ผมต้องมุดหน่อยนะเพื่อน
เออ
โห
เฮ้ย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 
พี่ไม่หลงทางแน่นะเว้ย
ไม่หลงพี่ไม่หลง
พี่ไม่รู้ทางเหมือนไม่รู้
แต่ว่าตอนคืนผมไม่กล้าเข้าลึกมากนะพี่
อุ๊บระวังนะพี่
โอ้โหหนาม
ได้เลยเลยร่องอะไรไม่รู้เพื่อนขาว
โอ้ยตรงนี้แหละต้องเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุด
เฮ้ยร้องอะไรเนี่ย
จริง
ฮะ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้เลย
มันเป็นหลุมเหรอแดง
ใช่
อะไรหลุมอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนเป็นหุบเป็นหลุม
เออ
อะไรสักอย่างวะโอ้ย
ลึกอะ
แต่ว่าถ้าเราออกมาทางนี้เราก็สามารถออกไปตรงทางได้เหมือนกันนะ
ไปทางไหนเพื่อน
ทางเนี้ย
ฮะ
แต่ว่าเอางี้ก่อน เราหาเขายังไม่เจอเลยเผื่อเขาเป็นคน
คือตอนนี้แม่งเราจะหลงแล้วนะ
ไม่กูกลัวว่าเขาเป็นคนแบบหลงทางไง
ว่าไม่ใช่คนแล้วมั้งวะ
ไม่
เออ คิดเหมือนกัน ถ้าเจอเขาเราจะได้ช่วยเขาออกจากป่าถูกไหมล่ะ
เออเพราะว่าเราไม่มั่นใจหรอกว่าเป็นผีอะ
เออ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะพี่พี่
ประเด็นคือเขาไม่ตอบเราเลยไง
เออ
ใช่
แบบเดินเดินเข้าไปในป่าเลยนะ
แต่ถ้าเป็นถ้าเขาเป็น เพื่อน ถ้าเขาเป็นคนจริง
ตามไปงั้นนะ
ๆเขาก็อยากออกจากป่าเขาก็อยากคุยกับเรานะ
แต่นี่
บ้าหรือเปล่า
ไม่รู้
เขาแบบสติไม่ดีหรือเปล่าเอออย่างเงี้ย
คนสติไม่ดีหรือเปล่านะ
ไม่แน่นะเพื่อน
ไปทางไหนอะหาทางออกก่อน เริ่มจะหลงหลงๆแล้วเนี่ย
ทางทางนี้ขึ้นได้
เริ่มจะมึนๆแล้วนะตอนนี้
ระวังไฟด้วย
อุ๊ย
พี่เอ้ยทางซับซ้อนมาก
ขึ้นมาได้ป่ะพี่
ทางไหนวะเพื่อน
พูดถึงทางนี้ก็ออกตาตรงทางได้นะพูดถึงอะ
โอ้ยแต่ทางนี้โคตรรกเลยว่ะ
ได้ไหมพี่ พี่วิ่งขึ้นมาดิ
ตัวอะไรร้องวะ
ไหน
ในป่า เดี๋ยว
เฮ้ยรอพี่พิซซ่าก่อน ได้ไหม
จะวางเวงแล้วว่ะเพื่อน
ได้ป่ะพี่
อืม
ได้ยินอยู่
เฮ้ย ไอ้แดงอะไร เมื่อกี้ตาอะไรวะแดงฉ่ำเลย เออเพื่อน ตาสัตว์เปล่าวะ
โห
ตาสัตว์ป่าเปล่า
ลิงลม
ไหน
ลิงลมเปล่า
ไม่รู้
ที่ไหน
แดงกล่ำเลยอะพี่
ต้นไม้เหรอ
เออแถวๆนี้น่าจะลิงลม
แต่แรกๆกูเห็นเป็นแสงจุดขาวๆลอยไปลอยมา จุดนิดเดียวนะมึงจะออกจากป่าไหมล่ะ
หาทางออกก่อนไหมอะ เริ่มจะงงๆกับป่าแล้วอะ
เออ ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ไกลมากนะ แต่ว่าตอนคืนเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ ว่างง
กลัวเดินหลงอย่างเดียว
งงจริงนะ
ยิ่งดึกยิ่งวังเวงพี่
ผมบอกให้พานใหญ่พานป่านี่ยังหลงเลยนะตอนคืนอะ เดินป่าลึกๆอะใช่ป่ะเพื่อนมึงเชื่อกูไหม
เชื่อดิเพื่อน
เพราะว่าตอนคืนมันมันมันหลงทิศจริงๆนะผมบอกเลย
มันหลงทิศใช่ ต้องฟันสัญลักษณ์ไว้เราก็ลืมฟันลืมหักกิ่งไม้
ไม่แบบถ้าแบบกลางวันนี่ยังพอหาทางออกได้อยู่นะ
ทางไหนเป็นทางไหนแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวพอยังพอจำได้อยู่
ยิ่งดึกยิ่งวังเวงพี่
ไม่เมื่อก่อนเองยังมาหาเห็ดที่นี่ใช่ไหมล่ะ
แต่มันหลายปีแล้วไงเพื่อนตั้งแต่เขามาฝังศพเนี่ยกูไม่กล้ามาอีกเลย
ตอนนั้นเราก็เด็กด้วยไง
ใช่
โอ้โหพี่พี่เอ้ยคุณก็เห็ดแล้วนะครับ
โอ้โหต้องบอกพี่ๆนะอุ๊บ
ทางนี้คือทางไหนทางไหนไม่รู้แล้วอะ ดูดิ
เราต้องหาทางออกกันนะแดง
ตอนนี้หาทางออกก่อน
เฮ้ยรอพี่ด้วยพี่ด้วย
ก่อนที่มันจะช่วยเขาอะ
เกี่ยวหลัง
เราต้องช่วยตัวเองก่อน
ใช่
ตอนนี้ผมก็เริ่มจะงงแล้ว โอ้โห เพื่อนทางตันว่ะทางไหนวะ
โอ้โห
เอา
เอาแล้วเว้ยแดง
เฮ้ย
บันเทิง
สวยแล้วว่ะ
ทางผีหลงทางเลยเหรอ
เอาดีๆ
ถอยถอยถอยกลับไปก่อน
ไป
ถอยกลับไปก่อน
กลับไปทางเดิมใช่ไหม
เออ
มานำดิ
มามา
ชิบหายแล้วพี่พี่
ขอมามา โทษทีพี่โทษที
โอ้
ลืมลืมลืมไอ้อะมันงงอะทางมันเหมือนกันหมดเลยอะตอนคืนอะ
โอ้ยหนามเกี่ยว
เป็นไง
เห็นเรื่อยๆพวก
โดนเล่นงานแล้ว
แล้วแม่งแกแม่งเดินแม่งแบบเหงื่อแตกหมดแล้ว
ไวอะเพื่อน
แบบเหนือมนุษย์อะ ถ้าเป็นคนก็เหนือมนุษย์เลยอะ
แล้วป่านี่มันเดินได้ไงกูงงอะเพื่อน
เฮ้ยขนาดคุณมีไฟเดินนอนบากกว่านี้
ขนาดเรามีไฟฉายยังเดินถูกทีไม่ถูกที เราหาทางออกกันอีกก่อนไหมอะ
เนี่ยจะหาทางออกครับเพื่อน
จะลองหาทางออกใช่ไหม
ไอ้ที่ผ่านมาที่แรกหินก้อนนี้เหรอมั้ง
ไม่ใช่พี่
ใช่ไหมคนละก้อนเหรอ
ไม่ใช่
คนละก้อนมั้ง
เอาสวยแล้วไอ้เหี้ย
คือการติดต่อ
กูจำผิดก้อนอีก
ตอนเราเดินขึ้นมาก็ไม่ได้เดินขึ้นเนินด้วย
โอ้ย
แล้วนี่ต้องลงเนินอีก
หาหมุนมั่ว
เอ้าฮะ
หาหมุนมั่วเพื่อน
เอาดีๆเดี๋ยว
มุดมั่วเหรอ
เอา
จบเลย
เอา
มุดมั่วไม่กลัวกลัวอย่าหลงก็พอ
ที่ผาย
ถ้าหลงก็ต้องนอนกันตรงเนี้ยแหละ
มันก็ต้องนอนนะถ้าหลงก็
พี่พิซซ่าเราต้องนอนในนี้แน่เลยอืม
เฮ้ยเพื่อนถูกทางไหมวะเนี่ย เหมือนเดินกลับมาที่เดิมเลยนะ
ฮะ
เราโดนว่าให้หลงกันหรือเปล่าวะ
มึงเดินกลับมาที่เดิมบอกว่าเนี่ย
ตั้งแต่เราเดินตามไปคนเมื่อกี้เนี่ย หลงทางเลยอะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้ววะเพื่อนเอ้ยไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
มันหลอกให้เราหลงป่าหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
เจ้าที่เจ้าทาง
หลงป่าปะวะ
เจ้าป่าเจ้าเขานะ
ตีนอะไรอะ
เปิดช่องทางให้พวกเราทั้งสี่ด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนแหละ
เหมือนรอยกระทิงเลยอ่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่หรอก รอยหมูป่าอืมรอยหมูป่าคุยอาหาร
รอกูเนี่ย
ไหนเนี่ยเออ
ทางไหนวะเพื่อน
ตันหมดแล้วเพื่อน
เออ
ทางตันหมดเลยอ่ะ
เอาไงดีวะ
เอาไงดีวะ
ที่ผายแล้วทีนี้
ชิบหายแล้วดิ
มันไร
ถ้านอนนี้ทำไงอ่ะ
ลองหาที่นอนกันแล้วแหละ
ลองหาทางออกกันดีๆก่อน
สวยยังเหนือท่วมมือคนนี้
ไป
ทางไหน
ลองลองหาดูก่อน งงว่าทาง ดูดิพี่พี่ๆมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
เอา
โอ้โห สวยแล้วเรา
ใครเหมือใต้อ่ะเทวะ
ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลงจริงนะพี่พี่ตา
หลงจริงนะพี่เนี่ย อันเนี้ยไม่ได้หยอกเลยนะ
อืม
เอาไงดีเนี่ย
ทางแม่งคืองงไงเมื่อกี้พี่ก็พี่ได้จำทางไหมอ่ะ
จำไม่ได้เลยพี่พี่เดินตามหลังนะ
ตอนคืนงงจริงๆพี่ ผมจำไม่ได้ คือคือต้องนอนตรงนี้แหละ
ผมว่าต้องนอนอ่ะ
เดี๋ยวเราลองลองลองหาทางออกดูอีก
อ๋อพี่
เฮ้ยแต่จริงๆนะพี่ไม่ได้หยอกนะเนี่ย
สักทีหน่อย
ฮะ
เดินมาก็แบบวนเวียนอยู่ที่เดิมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงยิ้มเลยวะเพื่อน
ยิพิซซ่าดิหน้าบึ้งเลย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเขาหลอกเดินตามเนี่ยเมื่อกี้อะ
ทั้งกลัวทั้งตลกตอนเนี้ย
ฮะ
แต่ไม่ได้ตลกมากด้วย ทั้งกลัวเลยตอนเนี้ยกลัวมากกว่าอีก
ตอนนี้ไม่ตลกอะไรเลย เราต้องหา
ไม่เมื่อกี้คือยิ้มพิซซ่าหน้าเหวอ
แต่แต่เอาตรงๆผมหลงทางจริง
บันไล
ผมงงทางจริง
อ้าวเดี๋ยวครับ
จอดหาเดี๋ยวพี่ พี่นำไหมพี่
เมื่อกี้คือประเด็นเมื่อกี้เราเดินมาทางไหน
พี่จะไปนำได้ไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอางี้เราปิดกล้องหาทางเดินกันก่อนไหม
เอาเดี๋ยวลองเดินดูก่อน
ลองเดินหาดูก่อน
อีกทีหนึ่งเพื่อนใจเย็น
ถ้าไม่เจอคือต้องปิดแล้วนะ
เออปิดกล้องก็หากันดีๆแล้วล่ะ
แกหนวดที่แม่ใช่
ไปแล้ว
พี่เศร้าไงดีเนี่ย โอ้โห
ไปแล้วเอาไงพี่ก้าพี่ก้านอนนี้เปล่า
ไอ้พิซาหลงจริงนะเนี่ย
หายแล้ว
ไอ้แดงเมื่อกี้ไม่ได้เดินมาทางนี้
ใช่เหรอ
เออ
ตามตามไปแดงไป มันต้องเจอบ้างแหละ
งงทางจริงจ้าพี่จ้านอนนี่ได้ไหมอ่ะพามาผิดทางแน่เลยพี่
เออ
รู้สึกยิ่งเข้ายิ่งยิ่งงงอ่ะเนี่ยพี่ ดูดิ
เออดิ ทางแม่ง
ยังไงก็ป่าเนี่ย
ยิ่งเดินยิ่งหลงพี่พี่เอ้ยเอาไงดีวะไงดีวะ
เอาไงดี เดินแม่งเลยทั้งเช้าเลยไป
โอเคนะครับพี่พี่ๆตอนนี้เนี่ยเรานะครับได้เดินหาจนเจอทางออกแล้วนะครับ
คือตอนนั้นเราหายังไงก็หาไม่เจอจนต้องปิดกล้องแล้วก็หา
ใช่
โอ้ย
ทางกันเลยนะ
ใช่
ใช่
เดินอยู่กี่ชั่วโมงวะเมื่อกี้
สอง สองปะหรือว่าชั่วโมงกว่า
ไม่รู้ดิจำไม่ได้แต่นานอะ
ประมาณชั่วโมงกว่าได้ละมั้ง ก็โอเคนะครับพี่พี่ๆเดี๋ยวไงนะพวกผมทั้งสี่คนเนี่ยขออนุญาตเดินลงก่อนนะครับ นี่ก็เป็นถนนนะ
เบะเขาก็เพื่อน
เนี่ยเพิ่งเจอเมื่อกี้นะครับ เดินออกมาจากโอ้นเดินดิ่งมาเลยอะจนเจออะ
กว่าจะออกมาเจอทางเสื้อเปียก
เนี่ยทาง
นะครับเสื้อเปียกใช่
เลยพี่นะ
เหงื่อเหงื่อแตกหมดเลยนะ
ใช่ครับพี่พี่ๆโอเคนะครับพี่พี่ๆนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสี่คนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาหาดูกระดูกกันไหมล่ะ เผื่อว่าเผื่อเจอศพของเขาอ่ะ
ได้ ได้ครับ
เราต้องมาแบบช่วงเช้า เราหากลางคืนไม่เจอหรอก
ใช่
อืม
หลงได้
ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ